สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวเปี๊ยกคือเก่าเนาะครับ กับยามมื้อแลงเนาะพี่น้องมื้อนี้ กับเมนู ปิ้งกบครับพี่น้อง <laughs> ตำหมากหุ่ง เขาก็ได้กบมา แล้วก็มาปิ้งครับพี่น้อง เป็นกบธรรมชาติเด้อพี่น้องครับ ผักเขาก็ โอ้หลายอย่างอยู่ครับผักกาดมะเขือนี่หน่อไม้ต้มได้หน่อยนึงครับพี่น้อง หน่อไม้ต้มผักขาครับ ผักแก้มเขา มาแซ่บๆกับบ่าวเปี๊ยกครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเอากบ ออกจากหีบก่อนพี่น้อง โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดไหน ป๊าด มา ครับ เข้ากับบ่าวเปี๊ยกเด้อพี่น้องครับ ยามมื้อแลง คำแรกก่อนพี่น้อง อากาศงามครับ หน่อไม้มันจะเป็นแหนงมันนะพี่น้องครับ อืม ขาตุ้ยพี่น้อง งามคักพี่น้องผักขา กินส่วนแซ่บๆมันเนี่ยกบครับ เบิดเท่านั้นแล้วปิ้งกบตำหงพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ร้อนแห้งหลายพี่น้อง ผมว่ามีแหละสี่สิบองศามื้อนี้ น้ำจะดุกมันแหละครับปัก <laughs> โอ้ตำหุ่งกระแซบครับพี่น้อง มามาแซ่บๆมันบ่าวเปี๊ยกครับ อืม กินแต่ขาตุ้ยนั่นกับเอือเฟื้อแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้คักอะพี่น้อง ตำหุ่งกับปิ้งกบเนาะ เสียงรถพี่น้อง <laughs> ขออนุญาตหลายๆมันเสียงดังด้วยครับ อยู่หลังบ้านจะเป็นถนนนั่นอยู่หลังบ้านนะครับพี่น้อง ย่านแต่ดูแข็งๆมาแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่กบกับห้องห้องเอาฝนบ่ครับมันห้องอ่ะ มันห้อนคักพุด มันก็ใกล้จะเข้าหน้าฝนแล้วเนาะพี่น้อง บางคนก็ หว่านเข้าละ เอาส่วนตัวมากินพี่น้อง อืมนั่น เดี๋ยวแก้ว อืมอยู่ตัวยังไงพี่น้อง มันข้าวตุ้ม ข้าวตุ้มกบเพิ่นครับ <laughs> ไปซื้อเพิ่นมาปิ้งครับพี่น้อง <laughs> เป็นกบอันธรรมชาติพี่น้องครับ โอ้ครับตำหงกระแซบครับพี่น้อง อืม โพดงามเนาะผักขาครับ ส่วนขาเนื้อหลาย อืม อืม บาทสุด สุดท้าย เริ่มเผ็ดแน่ละบาทเนี่ย อืมอยากแก่แล้ว อืม เพิ่นว่าหลอก กินหมองนี้มันนะมันแซ่บครับ ผักกวางตุ้ง โอ้คักคักครับ โอ้อิ่มอิ่มพี่น้อง บ้านเพิ่นอยู่ไกลๆอยู่ทั้งทงพุ่นนะครับข้างนอกพุ่น มันไก่แน่มาเพิ่นเลี้ยงมาหลาย <laughs> มาฮอน <laughs> โอ้คักคักครับพี่น้องปิ้งกบตำหงเบิดเท่านั้นล่ะพี่น้องครับ มักก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับคลิปนี้พี่น้องครับ โอ้ อิ่มคักมื้อนี้ อันนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาคลิปนี้บ่าวเปี๊ยกขอตัวลาไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ